สวนนี้ทำต่อมาจากคุณพ่อรับมรดกตกทอดก็คือทำในเรื่องของเกษตรนะคะลองผิดลองถูกทำหลายๆอย่างจนกระทั่งมาทำในเรื่องของนักวิจัยชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมสวนทองมนตั้งอยู่เลขที่ 190 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก หรือศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านสิ่งแวดล้อม ตำบลหนองแสง เป็นศพก.เครือข่ายของอำเภอปากพลีค่ะ สวนนี้เป็นการทำสวนแบบเกษตรผสมผสานนะคะ มีเรื่องของไม้ผล ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง มีการเลี้ยงไก่แบบหลุม แล้วก็เพิ่มในเรื่องผลผลิตในเรื่องของชันโรงค่ะ รายได้หลักจากสวนนี้นะคะ เราเลี้ยงไก่แบบปล่อยอิสระเนาะ เราจำหน่ายไข่อินทรีย์นะคะ ให้กับในชุมชน แล้วก็แม่ค้าในตลาด มันเป็นไก่ที่เราเลี้ยงแบบปล่อยเนาะ ในเรื่องของคุณสมบัติของเรื่องของไข่ ไข่จะอร่อยกว่าไข่ปกติค่ะ ลูกค้าบอกว่าไข่มันจะมันแล้วก็ไม่คาว นอกจากไก่แล้วนะคะ เรามีผลผลิตจากชันโรง เดี๋ยวพี่จะพาไปดูค่ะ ด้านหน้านี้คือชันโรงนะคะ ที่บินเข้าบินออกอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าผึ้งจิ๋วหรือว่าทางบ้านเราเรียกว่าแมงขี้สูดโดยปกติเนี่ยเขาจะอยู่ตามหลังคาอยู่ตามเสาทำรังอยู่นะคะ เราก็เลยไปเรียนรู้มาแล้วเราก็เลยเอาต้นแบบมาเอามาไว้ในรัง เพื่อที่เราจะสามารถเก็บน้ำผึ้งเขาได้ ในรังมันก็จะมีตัวอ่อน มีไข่อ่อนไข่แก่ แล้วก็มีผึ้งงานตัวชันโรงเนี่ยค่ะทำงานอยู่ข้างใน ในระหว่างที่เขาออกไปหาน้ำหวานในแปลงของเราอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ เป็นผลผลิตเรื่องของมะนาว ในเรื่องของไม้ผล แล้วเขาก็จะพร้อมกับเอายางไม้มาด้วย เพื่อที่จะมาชัน มายาแนวตรงนี้เพื่อไม่ให้มด หรือว่าจิ้งจกเข้าไปทำลายรังเขาผึ้งเป็นผึ้งตัวใหญ่ แต่ในดอกไม้อย่างเช่นกรณีเนี้ยดอกฟ้าทลายโจร ตัวชันโรงสามารถชอนชัยเข้าไปหาน้ำหวานได้มากกว่า แล้วผลผลิตที่เราได้เนี่ยค่ะ น้ำผึ้งเขาจะเข้มข้นกว่าน้ำผึ้งทั่วๆไป มีคุณสมบัติทางยาด้วยค่ะ กว่าเราจะได้ผลผลิตที่เขาได้มาเต็มรังเนี่ยนะคะ ใช้เวลา 6-8 เดือนขึ้นอยู่กับ พืชอาหารของเขา เสร็จแล้วความเข้มข้นของเขาต่างกัน ตัวนี้นะคะ ความเข้มข้นมันต่างจากน้ำผึ้งทั่วๆไป ราคาอยู่ที่ 2.50 บาทต่อซีซีหรือลิตรละ 2,500 ที่สำคัญนะคะ นอกจากน้ำผึ้งเรายังได้ขี้ชัน ซึ่งขี้ชันตัวนี้นะคะ เราเอามาละลายกับแอลกอฮอล์ 95% ได้สารสกัดที่เรียกว่าโปรโปลิส ซึ่งมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ ถ้าในอุตสาหกรรมหรือ ทางแพทย์เขาเอาไปทำเป็นสเปรย์ฉีดพ่นที่คอ น้ำผึ้งแล้วก็โปรโพลิสเนี่ยนะคะเราเอามาผสมกับขมิ้นชันทำผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสบู่ เพื่อกำจัดเชื้อแบคทีเรียแล้วทำให้ผิวนะคะกระจ่างใสขึ้นค่ะ ที่สวนทองมนนะคะเราใช้หลักการพึ่งพาตัวเองก็คือในเรื่องของปุ๋ยเราทำปุ๋ยหมักใช้เองนะคะจากที่การเราเลี้ยงไก่หลุมเนาะแล้วเราก็เอามูลไก่มาทำปุ๋ยเราทำน้ำหมักชีวภาพใช้ในสวนด้วยสำหรับป้องกันแมลงแล้วก็ส่วนหนึ่งเราผสมน้ำให้ไก่กินเพื่อเสริมให้ไก่แข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคเราก็เอาปุ๋ยเนี่ยค่ะไปในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวหรือว่าสวนผลไม้สวนมะนาวที่เรามีตัวชันโรงจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มผลผลิตไม่ว่าพริกมะนาวหรือว่าไม้ผลกระท้อนสิ่งที่เรามีในสวนนะคะ
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศพก.เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่มุ่งเน้นให้มีการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกหน่วยงาน เพื่อให้บริการเกษตรกรในด้านการถ่ายทอดความรู้ การบริหารจัดการปัจจัยการผลิต การวางแผนการผลิต การตลาด การแก้ไขปัญหาเกษตรกรในพื้นที่ และปัญหาด้านการเกษตรอื่น ๆ ที่เกษตรกรได้พบ ในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการทำงานและการประสานงานการผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร ให้สามารถผลิตสินค้าทางด้านการเกษตรให้มีคุณภาพ และก็สินค้ามีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ตลอดจนพัฒนาการผลิตด้านผลผลิตและคุณภาพผลผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาด
เกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปนะคะสามารถมาเรียนรู้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่หรือการทำเกษตรแบบผสมผสานแล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้ยินดีต้อนรับค่ะ